สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิววงจรพัดลมนะครับเป็นอันนี้ก็เป็นวงจรของพัดลมฮาตารินะครับ เป็นวงจร สำหรับ พัดลมฮาตารินะครับ ก็จะเป็นรุ่น เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่รุ่นนี้นะครับทุกคน S16DC นะครับทุกคนมันจะเป็นรุ่น ใหม่นะครับ รุ่นใหม่ก็จะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็หัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะ แล้วก็อันนี้ก็มัน แผงวงจรนี้ก็มันเสียแล้วนะครับทุกคนนี่ มันก็แตกอันนี้นะครับทุกคนนะ นี่ กระจุยกระจายเลยก็อันนี้ตัวนี้ด้วยนะครับ ดูเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะฟิวนะครับ ฟิวก็ระเบิดนะครับทุกคนนะ นี่ก็จะเป็น แผงวงจรนะครับนี่ดูข้างล่างนะครับ นี่ ก็น่า จะต้องอะไรนะต้อง เปลี่ยนของใหม่เลยนะครับทุกคนนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ400 100กว่า500นะครับประมาณนั้นนะครับทุกคนถ้าของแท้ก็จะประมาณ800ครับ นะ ก็ราคาก็ แพงอยู่นะครับ ก็คือ แผงวงจรนี้ก็ทำงานได้4โหมดนะครับโหมด ตั้งเวลาแล้วก็ ตั้งเวลาเบอร์1เบอร์2เบอร์3แบบ auto นะครับ auto หรือว่า ดูสถานการณ์ว่าถ้า ร้อนเกินไปก็เขาจะปรับไปเบอร์3หรือว่าเบอร์2นะครับ ถ้าอากาศหนาว ชื้นๆนะครับก็เขาจะปรับไปเบอร์1นะครับ นะครับตัวนี้มัน ได้อะไรนะได้เยอะเหมือนกันนะทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นสปริงไปติดกับอันนี้นะครับทุกคนนะ ติดกับ นี่ตัวที่เราสัมภาษณ์นะ ที่เราสัมภาษณ์ตรงสปริงนี่แหละนะครับ สปริง ก็จะมีหลอดไฟเบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3เบอร์ 4นะครับ แล้วก็ นี่ ก็จะ แตกต่างกับพัดลมมีปุ่มนะครับ พัดลมมีปุ่มก็มันจะง่ายนะครับทุกคนแต่ว่าเราจะต่อแบบ มีปุ่มก็ได้นะครับทุกคนนะ ต่อแบบมีปุ่มก็ได้นะก็จะมีสี่สายนะ ก็สายสองเส้นสายไฟนะครับสายดิน สายดินกับสายไฟนะครับทุกคนนะ ก็ต่อได้นะครับไม่มีปัญหา